เมื่อสักครู่นะครับผมก็มีไลฟ์สดจบไปนะครับไลฟ์สดทั้ง3แพลตฟอร์มนะครับวันนี้เนี่ยผมรู้สึกแบบอิ่มมากๆนะครับรู้สึกดีใจด้วยนะครับที่มีพี่ๆน้องๆนะครับเข้ามาร่วมไลฟ์ด้วยนะครับเนี่ยมันดีมากๆครับ มันดีที่สุดอะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่หรือว่าติดตามยุทธนะครับ เขาได้ฟังเนี่ยเขาแบบ ใจมันฟูขึ้นมา มันตื้นตันด้วยนะฮะ จากพี่กนิกานะครับที่ขึ้นไลฟ์แล้วก็น้องโบวี่ ทั้งสองท่านนะครับ เจอปัญหาเนี่ยไม่แตกต่างกันเลย หลักแสน นะครับ ยอดเยอะอยู่นะครับแล้วก็เจอในส่วนของ ลูกย่อยเยอะสินเชื่อที่จริงใจเนาะคุณกนิกานะส่วนน้องโบวี่เนี่ยเจอแทบทุกแอปทุกตัวทุกสี แล้วเขามาขึ้นไลฟ์กับผมเนี่ย แล้วคนอื่นเนี่ยที่พิมพ์คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าโอ้โหขอบคุณมากๆเนาะมันได้กำลังใจดีๆมากพอได้ฟังเนี่ยเฮ้ย ไม่ใช่เราคนเดียวแล้วที่โดน คุณกนิกาเขาเพิ่ง2 อาทิตย์เองนะครับที่บิดมานะฮะก็โดนข่มขู่ต่างๆนานาทุกๆอย่างนะครับ แกบอกหมด และทีเนี้ยกลับกลายเป็นว่าตัวเขาเอง มาให้กำลังใจคนอื่น อีกทอดหนึ่งเห็นไหมฮะทุกคนนะครับเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อน แต่เราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับคนที่โดนปัญหานี้เช่นเดียวกัน นะแล้วก็มาช่วยเหลือกันมาปรึกษากัน คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ที่เพื่อนๆนะคอมเมนต์ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นกำลังใจให้คนอื่นมากๆนะครับ และการแชร์ที่แชร์ให้ผมอะ ยิ่งเจอคนใหม่เยอะขึ้นนะครับมาติดตามผมเนี่ย วันละ100 กว่า100 กว่า แล้วเข้ามารับชมไลฟ์สดผมเนี่ยคนใหม่ๆเนี่ย โห ทุกเวลาที่ไลฟ์นะครับคนใหม่มาทุกช่วง นะครับขอบคุณจริงๆนะฮะผมอยากให้ทุกคนนะครับทั่วประเทศไทยนะครับ บิดมิจฉาชีพให้หมดทุกแอปทุกสินเชื่อ แล้วสินเชื่อไหนที่ไปคุยกันทางไลน์นะ ผมบอกได้คำเดียวนะครับอันตราย ไม่มีสินเชื่อที่ไหนมาคุยกันทางไลน์ ไอ้พวกนี้จะหลอกให้เราเนี่ยโอนเงินก่อน ระวังด้วย ผมไม่อยากให้คนไทยเนี่ยตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพพวกนี้ มันง่ายเกินไปหากินเราง่ายเกินไป อยากให้มันหมดไปจากประเทศไทยเนี่ย มันก็ยิ่งผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา ยิ่งมาหลอก ผมยิ่งแจ้งเตือนทุกคนในประเทศไทยทุกวันเหมือนกัน มามันไม่เหนื่อยกูก็ไม่เหนื่อยแล้ววะ ผมทำมา3 ปีแล้ว พวกมิจฉาชีพพวกนี้ ไอ้ทุนจีนสีเทาอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ได้ขาดทุนนะแต่ตอนนี้มันขาดกำไรที่มันจะได้ เพราะว่าผมทำให้คนไทยเนี่ย หยุดจ่ายมันเนี่ย หลายล้านบาทแล้วนะครับ ผมว่าหลายพันล้านนะเพราะแต่ละคนเนี่ยโดนเยอะแค่ไหนทุกคนทราบดีแล้วผมช่วยมาเป็นแสนคน ตีเลขกลมๆนะ คุณคูณไปดิ 10,000 ก็ได้ แต่ส่วนมากผมช่วยหลักแสนหมดเลยนะคุณคูณเข้าไป แล้วการรับชมอ่ะเป็นล้านล้านคนอ่ะ แล้วโดนเป็นล้านด้วยอ่ะคูณเข้าไป เป็นพันล้านหมื่นล้านไหมล่ะที่มันไม่ได้เงินจากตรงนี้อีกอ่ะ เพราะมาเจอคลิปผมเนี่ยแหละนะครับ เนี่ยแหละช่วยกันตรงนี้แหละ ไม่มีใครช่วยเราได้ ภาครัฐหรือภาคเอกชนน่ะหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเอง นะครับ ก็สำหรับคืนนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ คุณกันนิกานะครับจะเข้ามาขึ้นไลฟ์กับผมนะครับ ในช่องฟ้า แอปเงินกู้เถื่อนเตือนภัยมิจฉาชีพครับฝากไว้ด้วยครับ